ไทม์ไลน์สงครามเวียดนาม นักประวัติศาสตร์ส่วนใหญ่เชื่อว่าสงครามเวียดนามเริ่มต้นขึ้นในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ แม้ว่าความขัดแย้งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จะมีรากฐานมาจากยุคอาณานิคมของฝรั่งเศสในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันแปดร้อย ก็ตาม สหรัฐอเมริกาฝรั่งเศส จีนสหภาพโซเวียต กัมพูชาลาว และประเทศอื่นๆ ต่างเข้าร่วมในสงครามอันยาวนานนี้เมื่อเวลาผ่านไปซึ่งสิ้นสุดลงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า เมื่อเวียดนามเหนือและเวียดนามใต้กลับมารวมกันเป็นประเทศเดียว ลำดับเหตุการณ์สงครามเวียดนามต่อไปนี้เป็นแนวทางสำหรับประเด็นทางการเมืองและการทหารที่ซับซ้อนซึ่งเกี่ยวข้องกับสงครามที่ฆ่าชีวิตผู้คนไปหลายล้านคนในที่สุด พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบ ฝรั่งเศสนำระบบอาณานิคมมาใช้กับเวียดนามเรียกว่าอินโดจีนฝรั่งเศสระบบนี้ครอบคลุมดินแดนตังเกีย อนัมโคชิน จีนและกัมพูชา ลาวถูกเพิ่มเข้ามาในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบหก พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบหก ถึง สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด โฮจิมินห์ ชาตินิยมเวียดนาม ได้รับการฝึกฝนในสหภาพโซเวียต ในฐานะตัวแทนขององค์การคอมมิวนิสต์สากล กุมภาพันธ์ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม โฮจิมินห์ก่อตั้งพรรคคอมมิวนิสต์อินโดจีน ในการประชุมที่ฮ่องกง มิถุนายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม นาซีเยอรมนีเข้าควบคุมฝรั่งเศส กันยายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม กองทหารญี่ปุ่นบุกอินโดจีนของฝรั่งเศสและยึดครองเวียดนาม โดยที่ฝรั่งเศสต่อต้านน้อยมาก พฤษภาคม หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด โฮจิมินห์และพรรคคอมมิวนิสต์ได้ก่อตั้งสันนิบาตเพื่อเอกราชแห่งเวียดนาม หรือที่รู้จักกันในชื่อเวียดมิน ขบวนการนี้มีเป้าหมายเพื่อต่อต้านการยึดครองเวียดนามของฝรั่งเศสและญี่ปุ่น มีนาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด กองทหารญี่ปุ่นที่ยึดครองอินโดจีนได้ทำการรัฐประหารต่อทางการฝรั่งเศส และประกาศยุติยุคอาณานิคม พร้อมทั้งประกาศให้เวียดนามลาวและกัมพูชาเป็นเอกราชสิงหาคม หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ญี่ปุ่นพ่ายแพ้ต่อฝ่ายสัมพันธมิตรในสงครามโลกครั้งที่สอง ทำให้เกิดสุญญากาศทางอำนาจในอินโดจีน ฝรั่งเศสเริ่มกลับมาแสดงอำนาจเหนือเวียดนาม กันยายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด โฮจิมินห์ประกาศเอกราชของเวียดนามเหนือ และยึดถือคำประกาศอิสรภาพของอเมริกาในปี พ.ศ. สองพันสามร้อยสิบเก้า เป็นแนวทางในความพยายามที่ไม่ประสบผลสำเร็จเพื่อขอการสนับสนุนจากสหรัฐอเมริกา กรกฎาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า โฮจิมินห์ปฏิเสธข้อเสนอของฝรั่งเศสที่ให้เวียดนามมีการปกครองตนเองอย่างจำกัด และเวียดมินก็เริ่มสงครามกองโจรกับฝรั่งเศสมีนาคม หนึ่งพั พันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด ในการกล่าวสุนทรพจน์ต่อรัฐสภา ประธานาธิบดีแฮร์รี่ ทรูแมน ระบุว่านโยบายต่างประเทศของสหรัฐอเมริกา คือการช่วยเหลือประเทศใดก็ตามที่เสถียรภาพ ถูกคุกคามโดยลัทธิคอมมิวนิสต์ นโยบายนี้จึงเป็นที่รู้จักในชื่อหลักคำสอนทรูแมน มิถุนายน พศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ฝรั่งเศสสถาปนาอดีตจักรพรรดิเบาเดเป็นประมุขแห่งรัฐในเวียดนาม สิงหาคม พศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง สหภาพโซเวียตระเบิดปรมาณูลูกแรกในพื้นที่ห่างไกลของคาซัคสถาน ซึ่งถือเป็นจุดเปลี่ยนที่ตึงเครียดในสงครามเย็นกับสหรัฐอเมริกา ตุลาคม พศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง หลังสงครามกลางเมือง ผู้นำคอมมิวนิสต์จีนเหมาเจ๋อตุง ประกาศการก่อตั้งสาธารณรัฐประชาชนจีนมกราคม พศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม สาธารณรัฐประชาชนจีนและสหภาพโซเวียตให้การรับรองสาธารณรัฐประชาธิปไตยเวียดนาม ซึ่งเป็นคอมมิวนิสต์อย่างเป็นทางการ และทั้งสองประเทศเริ่มให้ความช่วยเหลือทางเศรษฐกิจและการทหารแก่กลุ่มนักรบต่อต้านคอมมิวนิสต์ภายในประเทศกุมภาพันธ์ พศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ด้วยความช่วยเหลือของสหภาพโซเวียตและจีนคอมมิวนิสต์ใหม่ เวียดมินได้เพิ่มการรุกโจมตีฐานที่มั่นของฝรั่งเศสในเวียดนาม มิถุนายน พศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม สหรัฐอเมริการะบุว่าเวียดมินเป็นภัยคุกคามของคอมมิวนิสต์และยกระดับความช่วยเหลือทางทหารแก่ฝรั่งเศสสำหรับปฏิบัติการต่อต้านเวียดมิน มีนาคมถึงพฤษภาคม หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ กองทัพฝรั่งเศสพ่ายแพ้อย่างยับเยินต่อกองกำลังเวียดมินที่เดียนเบียนฟู ความพ่ายแพ้ครั้งนี้ตอกย้ำจุดจบของการปกครองอินโดจีนของฝรั่งเศส เมษายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ในสุนทรพจน์ประธานาธิบดีดไวท์ ดีไอเซนฮาวแห่งสหรัฐอเมริกา กล่าวว่าการที่อินโดจีนฝรั่งเศสตกอยู่ภายใต้การปกครองของคอมมิวนิสต์อาจก่อให้เกิดปรากฏการณ์โดมิโนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทฤษฎีที่เรียกว่าโดมิโนนี้เป็นแนวทางในการพิจารณาของสหรัฐเกี่ยวกับเวียดนามในทศวรรษหน้า กรกฎาคม หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ ข้อตกลงเจนีวาสถาปนาเวียดนามเหนือและเวียดนามใต้ โดยมีเส้นขนานที่ สิบเจ็ด เป็นเส้นแบ่งเขต ข้อตกลงยังกำหนดว่าจะต้องมีการเลือกตั้งภายในสองปี เพื่อรวมเวียดนามให้เป็นหนึ่งเดียวภายใต้รัฐบาลประชาธิปไตย การเลือกตั้งเช่นนี้ไม่เคยเกิดขึ้นจริง พศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด โงดินเดียม ผู้นำชาตินิยมนิกายโรมันคาทอลิก ก้าวขึ้นเป็นผู้นำของเวียดนามใต้ โดยได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐ ในขณะที่โฮจิมินห์เป็นผู้นำรัฐคอมมิวนิสต์ไปทางเหนือ พฤษภาคม พศ สองพันห้าร้อยสอง กองกำลังเวียดนามเหนือเริ่มสร้างเส้นทางส่งกำลังบำรุงผ่านลาว และกัมพูชาไปยังเวียดนามใต้ เพื่อสนับสนุนการโจมตีแบบกองโจรต่อรัฐบาลของเดียมในภาคใต้ เส้นทางนี้เป็นที่รู้จักในชื่อเส้นทางโฮจิมินห์ และได้รับการขยายและปรับปรุงอย่างมากในช่วงสงครามเวียดนาม กรกฎาคม พศ สองพั พันห้าร้อยสอง ทหารสหรัฐชุดแรกถูกสังหารในเวียดนามใต้เมื่อกองโจรบุกโจมตีที่พักอาศัยของพวกเขาใกล้ไซง่อนกันยายน พศสองพันห้าร้อยสาม โฮจิมินห์มีสุขภาพไม่ดีและถูกเลดวนเข้ามาแทนที่ในตำแหน่งหัวหน้าพรรคคอมมิวนิสต์เวียดนามเหนือ ธันวาคม สองพันห้าร้อยสาม แนวร่วมปลดปล่อยแห่งชาติก่อตั้งขึ้นโดยได้รับการสนับสนุนจากเวียดนามเหนือในฐานะกองกำลังทางการเมืองของกลุ่มก่อความไม่สงบต่อต้านรัฐบาลในเวียดนามใต้สหรัฐอเมริกามองว่าเป็นส่วนหนึ่งของเวียดนามเหนือและเริ่มเรียกกองกำลังทางทหารของ เอ็น แอล เอฟ ว่าเวียดกงซึ่งย่อมาจากคอมมิวนิสต์เวียดนามพฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยสี่ ประธานาธิบดีจอห์น เอฟ เคนเนดีส่งเฮลิคอปเตอร์และหน่วยกรีนเบเร่ สี่ร้อย นายไปยังเวียดนามใต้และอนุมัติปฏิบัติการลับเพื่อต่อต้านเวียดกง มกราคม พศสองพันห้าร้อยห้า ในปฏิบัติการ Rage Hand เครื่องบินของสหรัฐเริ่มพ่นสารเคมี Agent Orange และสารกำจัดวัชพืชอื่นๆเหนือพื้นที่ชนบทของเวียดนามใต้เพื่อกำจัดพืชพันธุ์ที่จะใช้เป็นที่กำบังและอาหารสำหรับกองกำลังกองโจรกุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยห้า โงดินเดียมรอดชีวิตจากการทิ้งระเบิดทำเนียบประธานาธิบดีในเวียดนามใต้ขณะที่ความชอบที่มากเกินไปของเดียมที่มีต่อชนกลุ่มน้อยนิกายโรมันคาทอลิกในเวียดนามใต้ทำให้เขาห่างเหินจากชาวเวียดนามใต้ส่วนใหญ่ รวมถึงชาวเวียดนามที่นับถือศาสนาพุทธด้วย มกราคม สองพันห้าร้อยหก ที่หมู่บ้านอับบักหมู่บ้านหนึ่งในเขตสามเหลี่ยมปากแม่น้ำโขง ทางตะวันตกเฉียงใต้ของไซง่อนกองทัพเวียดนามใต้พ่ายแพ้ต่อกองกำลังเวียดกงที่มีขนาดเล็กกว่ามาก กองทัพเวียดนามใต้พ่ายแพ้ แม้ว่าจะได้เปรียบกว่า สี่ต่อหนึ่ง และจะได้รับความช่วยเหลือทางเทคนิคและการวางแผนจากที่ปรึกษาของสหรัฐพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหก ในเหตุการณ์สำคัญที่ต่อมาเป็นที่รู้จักในชื่อวิกฤตพุทธศาสนารัฐบาลโงดินเดียมได้เปิดฉากยิงใส่กลุ่มผู้ประท้วงชาวพุทธในเมืองเวทางตอนกลางของเวียดนามมีผู้เสียชีวิตแปดคนรวมถึงเด็ก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหก พระภิกษุอายุ เจ็ดสิบสาม ปีเผาตัวเองขณะนั่งอยู่ที่สี่แยกในเมืองใหญ่เพื่อประท้วงส่งผลให้ชาวพุทธคนอื่นๆทำตามในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าความเชื่อมั่นที่ลดลงอยู่แล้วของสหรัฐที่มีต่อผู้นำของเดียมยังคงลดลงอย่างต่อเนื่องพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหก สหรัฐอเมริกาสนับสนุนการรัฐประหารของกองทัพเวียดนามใต้ต่อเดียมผู้ไม่ได้รับความนิยมซึ่งจบลงด้วยการสังหารเดียมและโงดินหนูน้องชายของเขาอย่างโหดร้ายระหว่างปี สองพันห้าร้อยหก ถึง สองพันห้าร้อยแปด มีรัฐบาล สิบสอง รัฐบาลที่เป็นผู้นำในเวียดนามใต้โดยการรัฐประหารของกองทัพเกิดขึ้นแทนที่รัฐบาลชุดแล้วชุดเล่าพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหก ประธานาธิบดีเคนเนดีถูกลอบสังหารที่เมืองดัลลัสรัฐเท็กซัสลินดอนบีจอห์นสันขึ้นดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีสิงหาคม หนึ่งพันเก ก้าร้อยหกสิบสี่ เรือ ยู เอส เอส Maddox ในภารกิจจารกรรมถูกโจมตีโดยเรือตอร์ปิโดลาดตระเวนของเวียดนามเหนือในอ่าวตังเกีย มีรายงานการโจมตีเรือแมดด็อกซ์และเรือสหรัฐอีกลำในอ่าวเป็นครั้งที่สอง แต่ไม่น่าจะเกิดขึ้นจริง ตามเอกสารของสำนักงานความมั่นคงแห่งชาติที่ถูกเปิดเผยในปี สองพันห้า เหตุการณ์เหล่านี้ทำให้ประธานาธิบดีจอห์นสันเรียกร้องให้มีการโจมตีทางอากาศต่อฐานเรือลาดตระเวนของเวียดนามเหนือ เครื่องบินสหรัฐสองลำถูกยิงตก และนักบินสหรัฐหนึ่งคน เอเวอเรตต์ อลวาเรส จูเนียร์ กลายเป็นนักบินสหรัฐคนแรกที่ถูกเวียดนามเหนือจับกุมตัว สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยเจ็ด การโจมตีในอ่าวตังเกียว กระตุ้นให้รัฐสภาผ่านมติอ่าวตังเกียว ซึ่งให้อำนาจประธานาธิบดีในการใช้มาตรการที่จำเป็นทั้งหมด รวมถึงการใช้กำลังอาวุธต่อต้านผู้รุกรานใดๆ ในความขัดแย้ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยเจ็ด โปลิตบูโรของสหภาพโซเวียต เพิ่มการสนับสนุนเวียดนามเหนือ โดยส่งเครื่องบินปืนใหญ่ กระสุนอาวุธขนาดเล็ก เรดาร์ระบบป้องกันภัยทางอากาศ อาหารและเวชภัณฑ์ ขณะเดียวกัน จีนส่งกำลังทหารวิศวกรรมหลายนายไปยังเวียดนามเหนือ เพื่อช่วยสร้างโครงสร้างพื้นฐานด้านการป้องกันที่สำคัญ กุมภาพันธ์ พศ สองพันห้าร้อยแปด ประธานาธิบดีจอห์นสันสั่งโจมตีเป้าหมายในเวียดนามเหนือในปฏิบัติการเฟเลมมิงดาร์เพื่อตอบโต้การโจมตีของเวียดกงที่ฐานทัพสหรัฐในเมืองเปลยกู และฐานทัพเฮลิคอปเตอร์ใกล้เคียงที่ค่ายฮอลโลเวย์ มีนาคม สองพันห้าร้อยแปด ประธานาธิบดีจอห์นสันเริ่มปฏิบัติการทิ้งระเบิดอย่างต่อเนื่องเป็นเวลา สาม ปีไปยังเป้าหมายในเวียดนามเหนือและเส้นทางโฮจิมินห์ในปฏิบัติการโรลลิงทันเดอร์ ในเดือนเดียวกันนั้น นาวิกโยธินสหรัฐขึ้นบกบนชายหาดใกล้เมืองดานัง เวียดนามใต้ในฐานะกองกำลังรบชุดแรกของสหรัฐที่เข้าสู่เวียดนาม มิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยแปด พลเอกเหงียนวันเทียว แห่งกองทัพรัฐบาลสาธารณรัฐเวียดนามดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีของเวียดนามใต้ กรกฎาคม พศ สองพันห้าร้อยแปด ประธานาธิบดีจอห์นสันเรียกร้องให้ส่งทหารภาคพื้นดินเพิ่มอีก ห้าหมื่น นายไปยังเวียดนาม โดยเพิ่มการเกณฑ์ทหารเป็น สามหมื่นห้าพัน นาย ในแต่ละเดือน สิงหาคม สองพันห้าร้อยแปด ในปฏิบัติการสตาร์ไลท์ นาวิกโยธินสหรัฐประมาณ ห้าพันห้าร้อย นาย โจมตีกองทหารเวียดกงที่หนึ่ง ซึ่งเป็นการรุกทางบกครั้งใหญ่ครั้งแรกของกองกำลังสหรัฐในเวียดนาม ปฏิบัติการที่กินเวลา หก วัน ทำให้กองทหารเวียดกงแตกกระจาย แม้ว่ากองทหารเวียดกงจะฟื้นฟูอย่างรวดเร็วก็ตาม พฤศจิกายน หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า นอร์แมน มอริสันหนุ่มเควกเกอร์ ผู้รักสันติวัย สามสิบเอ็ด ปีจากบัลติมอร์ จุดไฟเผาตัวเองหน้าเพนทากอนเพื่อประท้วงสงครามเวียดนาม ผู้คนที่ยืนดูอยู่ต่างให้กำลังใจให้เขาปล่อยลูกสาววัย สิบเอ็ด เดือนที่เขาอุ้มอยู่ก่อนที่ไฟจะลุกท่วมร่าง พฤศจิกายน หนึ่งพันเเก้าร้อยหกสิบห้า ชาวอเมริกันเกือบ สามร้อย คนเสียชีวิต และอีกหลายร้อยคนได้รับบาดเจ็บในการรบครั้งใหญ่ครั้งแรกของสงคราม ยุทธการที่หุบเขาลาดรังในการรบครั้งนั้นที่ราบสูงตอนกลางของเวียดนามใต้ กองกำลังภาคพื้นดินของสหรัฐถูกส่งขึ้นและถอนกำลังออกจากสนามรบด้วยเฮลิคอปเตอร์ ซึ่งต่อมาได้กลายเป็นยุทธศาสตร์ร่วมทั้งสองฝ่ายต่างประกาศชัยชนะ พศ สองพันห้าร้อยเก้า จำนวนทหารสหรัฐในเวียดนามเพิ่มขึ้นเป็น สี่แสน นาย มิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยเก้า เครื่องบินของสหรัฐโจมตีเป้าหมายในกรุงฮานอยและไฮฟอง ซึ่งถือเป็นการโจมตีเมืองต่างๆในเวียดนามเหนือครั้งแรกๆ พศ สองพันห้าร้อยสิบ จำนวนทหารสหรัฐที่ประจำการในเวียดนามเพิ่มขึ้นเป็น ห้าแสน นาย กุมภาพันธ์ พศ สองพันห้าร้อยสิบ เครื่องบินสหรัฐทิ้งระเบิดท่าเรือไฮฟองและสนามบินของเวียดนามเหนือ เมษายน พศ สองพันห้าร้อยสิบ เกิดการประท้วงสงครามเวียดนามครั้งใหญ่ในวอชิงตันดีซี นครนิวยอร์ก และซานฟรานซิสโกกันยายน พศ สองพันห้าร้อยสิบ เหงียนวันเทียว ชนะการเลือกตั้งประธานาธิบดีของเวียดนามใต้ภายใต้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบ ในยุทธการที่ดักโตกองกำลังสหรัฐและเวียดนามใต้ต่อต้านการรุกของกองกำลังคอมมิวนิสต์ในที่ราบสูงตอนกลางกองกำลังสหรัฐสูญเสียกำลังพลประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย นาย มกราคมถึงเมษายน พศ สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด กองทหารนาวิกโยธินสหรัฐที่เคซันในเวียดนามใต้ถูกกองกำลังคอมมิวนิสต์จากกองทัพประชาชนเวียดนามเหนือระดมยิงด้วยปืนใหญ่ขนาดมหึมาเป็นเวลา เจ็ดสิบเจ็ด วัน นาวิกโยธินและกองกำลังเวียดนามใต้สามารถต้านทานการปิดล้อมได้ มกราคม พศ สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด การโจมตีตรูเตสเริ่มต้นขึ้นโดยครอบคลุมการโจมตีร่วมกันของกองทัพเวียดมินและกองทัพเวียดนามเหนือ การโจมตีเกิดขึ้นในเมืองและฐานที่มั่นกว่า หนึ่งร้อย แห่งทั่วเวียดนามใต้ รวมถึงเวและไซง่อนและสถานทูตสหรัฐ ถูกบุกรุกการโจมตีที่นองเลือดและมีประสิทธิภาพนี้ สร้างความตกตะลึงให้กับเจ้าหน้าที่สหรัฐ และเป็นจุดเริ่มต้นของการถอนกำลังของสหรัฐออกจากภูมิภาคอย่างค่อยเป็นค่อยไป สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด กุมภาพันธ์ พศ สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่มีทหารสหรัฐเสียชีวิตมากที่สุดในช่วงสงคราม โดยมีทหารอเมริกันเสียชีวิต ห้าร้อยสี่สิบสาม นาย สิบหก มีนาคม หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด ในการสังหารหมู่ของสหรัฐที่เมืองหมายลาย มีพลเรือนมากกว่า ห้าร้อย คนถูกสังหารโดยกองกำลังสหรัฐ การสังหารหมู่ครั้งนี้เกิดขึ้นท่ามกลางปฏิบัติการค้นหาและทำลายล้างของสหรัฐที่มุ่งหมายค้นหาทำลายล้างและล่าถอย มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ประธานาธิบดีจอห์นสันระงับการทิ้งระเบิดในเวียดนามเหนือเส้นขนานที่ ยี่สิบ เมื่อเผชิญกับกระแสต่อต้านจากสงครามจอห์นสันประกาศว่าจะไม่ลงสมัครรับเลือกตั้งอีกสมัย พฤศจิกายน พศ สอง พันห้าร้อยสิบเอ็ด ริชาร์ด เอ็ม นิกสัน จากพรรครีพับลิกัน ชนะการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐ โดยให้คำมั่นสัญญาในการหาเสียงว่าจะฟื้นฟู กฎหมายและระเบียบและยุติการเกณฑ์ทหาร พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบสอง บนภูเขาอาเบียห่างจากชายแดนลาวประมาณหนึ่งไมล์ ทหารพลร่มสหรัฐโจมตีฐานที่มั่นของกองกำลังเวียดนามเหนือ เพื่อพยายามสกัดกั้นการแทรกซึมของเวียดนามเหนือจากลาว ในที่สุดกองทัพสหรัฐก็ยึดพื้นที่ดังกล่าวได้ ซึ่งนักข่าวได้ขนานนามว่าเนินเขาแฮมเบอร์เกอร์ เนื่องจากความโหดร้ายของการสู้รบนานสิบวัน กันยายน พศ สองพันห้าร้อยสิบสอง โฮจิมินห์เสียชีวิตด้วยอาการหัวใจวายที่กรุงฮานอย ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยสิบสอง รัฐบาลสหรัฐได้จัดให้มีการจับฉลากเกณฑ์ทหารเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สอง ส่งผลให้ชายหนุ่มชาวอเมริกันจำนวนมาก ซึ่งต่อมาถูกประณามว่าเป็นผู้หลบเลี่ยงการเกณฑ์ทหารต่างอพยพไปแคนาดา พศ สองพันห้าร้อยสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยสิบห้า รัฐบาลนิกสันค่อยๆลดจำนวนกำลังทหารสหรัฐในเวียดนามใต้ลง ส่งผลให้กองกำลังภาคพื้นดินของกองทัพเวียดนามใต้ของเวียดนามใต้ต้องแบกรับภาระหนักขึ้น อันเป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์ที่เรียกว่าเวียดนามไซเอนส์กำลังทหารสหรัฐในเวียดนามลดลงจากจุดสูงสุด ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน นาย ในปีพศ สองพันห้าร้อยสิบสอง เหลือ หกหมื่นเก้าพัน นายในปีพศ สองพันห้าร้อยสิบห้า กุมภาพันธ์ พศ สองพันห้าร้อยสิบสาม ที่ปรึกษาความมั่นคงแห่งชาติของสหรัฐ เฮนรี่ คิสซิงเจอร์ เริ่มการเจรจาสันติภาพลับกับเลดึกเทอร์ สมาชิกโปลิตบูโรฮานอยในปารีส มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบสอง ถึงพฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบสาม ในปฏิบัติการวางระเบิดลับชุดหนึ่ง ที่รู้จักกันในชื่อปฏิบัติการเมนู เครื่องบินทิ้งระเบิด บี ห้าสิบสอง ของสหรัฐ โจมตีค่ายฐานทัพและพื้นที่ส่งกำลังบำรุง ที่คาดว่าเป็นของคอมมิวนิสต์ในกัมพูชา ระเบิดเหล่านี้ถูกปกปิดโดยนิกสันและรัฐบาลของเขา เนื่องจากกัมพูชาวางตัวเป็นกลางอย่างเป็นทางการในสงคราม แม้ว่าหนังสือพิมพ์นิวยอร์กไทมส์จะเปิดเผยปฏิบัติการดังกล่าวในวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบสอง ก็ตาม เมษายนถึงมิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยสิบสาม กองกำลังสหรัฐและเวียดนามใต้โจมตีฐานทัพคอมมิวนิสต์ข้ามพรมแดนกัมพูชาในช่วงการรุกรานของกัมพูชา สี่ พฤษภาคม พศ สองพันห้าร้อยสิบสาม ในเหตุการณ์นองเลือดที่รู้จักกันในชื่อ เหตุการณ์ยิงที่มหาวิทยาลัยเคนสเตท เจ้าหน้าที่กองกำลังรักษาดินแดนได้ยิงผู้ประท้วงต่อต้านสงครามที่มหาวิทยาลัยเคนสเตทในรัฐโอไฮโอ ส่งผลให้มีนักศึกษาเสียชีวิต สี่ ราย และบาดเจ็บ เก้า ราย มิถุนายน พศ สองพั พันห้าร้อยสิบสาม รัฐสภาได้ยกเลิกมติอ่าวตังเกียเพื่อยืนยันการควบคุมความสามารถของประธานาธิบดีในการใช้กำลังในการทำสงครามอีกครั้ง มกราคมถึงมีนาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ ในปฏิบัติการลำเซิน เจ็ดร้อยสิบเก้า กองกำลังงาเฟนพร้อมด้วยการสนับสนุนจากสหรัฐบุกลาวเพื่อพยายามตัดเส้นทางโฮจิมินห์พวกเขาถูกบังคับให้ล่าถอยและสูญเสียอย่างหนัก มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ หนังสือพิมพ์นิวยอร์กไทมส์ตีพิมพ์บทความชุดหนึ่งซึ่งให้รายละเอียดเกี่ยวกับเอกสารของกระทรวงกลาโหมที่รั่วไหลเกี่ยวกับสงครามซึ่งรู้จักกันในชื่อเอกสารเพนทากอนรายงานฉบับนี้เปิดเผยว่ารัฐบาลสหรัฐได้เพิ่มการมีส่วนร่วมของสหรัฐในสงครามอย่างลับๆมีนาคมถึงตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า กองทัพประชาชนเวียดนามเปิดฉากการรุกอีสเตอร์ขนาดใหญ่แบบสามทางต่อกองทัพสาธารณรัฐเวียดนามและกองกำลังสหรัฐแม้ว่าเวียดนามเหนือจะยึดครองดินแดนในเวียดนามใต้ได้มากขึ้นแต่การรุกครั้งนี้ไม่ใช่การโจมตีที่เด็ดขาดอย่างที่ผู้นำทางทหารคาดหวังไว้ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า ประธานาธิบดีนิกสันสั่งเปิดฉากการรุกทางอากาศครั้งรุนแรงที่สุดในสงครามในปฏิบัติการไลน์แบ็กเกอร์การโจมตีครั้งนี้กระจุกตัวอยู่ระหว่างกรุงฮานอยและเมืองไฮฟองโดยทิ้งระเบิดประมาณ สองหมื่น ตันลงในพื้นที่ที่มีประชากรหนาแน่น ยี่สิบสอง มกราคม พศ สองพันห้าร้อยสิบหก อดีตประธานาธิบดีจอห์นสันเสียชีวิตในรัฐเท็กซัสขณะมีอายุได้ หกสิบสี่ ปี ยี่สิบเจ็ด มกราคม พศ สองพันห้าร้อยสิบหก กองทหารคัดเลือกประกาศยุติการเกณฑ์ทหารและจัดตั้งกองทหารอาสาสมัครทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด มกราคม หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ประธานาธิบดีนิกสันลงนามในข้อตกลงสันติภาพปารีสยุติการมีส่วนร่วมโดยตรงของสหรัฐอเมริกาในสงครามเวียดนาม เวียดนามเหนือยอมรับข้อตกลงหยุดยิงแต่ขณะที่กองทัพสหรัฐถอนกำลังออกจากเวียดนามเจ้าหน้าที่ทหารเวียดนามเหนือยังคงวางแผนที่จะแซงหน้าเวียดนามใต้ กุมภาพันธ์ถึงเมษายน พศ สองพันห้าร้อยสิบหก เวียดนามเหนือส่งเชลยศึกชาวอเมริกัน ห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด คน รวมถึงจอห์นแมคเคน ซึ่งต่อมาได้เป็นวุฒิสมาชิกสหรัฐ และผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีกลับประเทศ ซึ่งเรียกว่าปฏิบัติการโฮมคัมมิ่ง สิงหาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ประธานาธิบดีนิกสันลาออกท่ามกลางความเป็นไปได้ที่จะถูกถอดถอน หลังจากเรื่องอื้อฉาววอเตอร์เกตถูกเปิดเผย เจอราลด์ อาร์ ฟอร์ดขึ้นดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีมกราคม พศ สองพันห้าร้อยสิบแปด ประธานาธิบดีฟอร์ดปฏิเสธที่จะมีส่วนร่วมทางทหารของสหรัฐในเวียดนามอีกต่อไป เมษายน พศ สอง พันห้าร้อยสิบแปด ในการล่มสลายของไซง่อนเมืองหลวงของเวียดนามใต้ ถูกกองกำลังคอมมิวนิสต์ยึดครอง และรัฐบาลเวียดนามใต้ยอมจำนน เฮลิคอปเตอร์ของนาวิกโยธิน และกองทัพอากาศสหรัฐขนส่งพลเรือนชาวอเมริกันมากกว่า หนึ่งพัน คน และผู้ลี้ภัยชาวเวียดนามใต้เกือบ เจ็ดพัน คน ออกจากไซง่อนในความพยายามอพยพครั้งใหญ่ที่กินเวลานาน สิบแปด ชั่วโมง กรกฎาคม พศ สองพันห้าร้อยสิบแปด เวียดนามเหนือและเวียดนามใต้ได้รับการรวมเป็นหนึ่งอย่างเป็นทางการในชื่อสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม ภายใต้การปกครองของคอมมิวนิสต์สายแข็ง ผู้เสียชีวิตจากสงครามเมื่อสิ้นสุดสงคราม มีชาวอเมริกันเสียชีวิตประมาณ ห้าหมื่นแปดพันสองร้อยยี่สิบ คน ต่อมาเวียดนามได้ประมาณการว่านักรบเวียดนามเหนือและเวียดกงเสียชีวิต หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านคน ทหารเวียดนามใต้เสียชีวิตมากถึง สองแสนห้าหมื่น นาย และพลเรือนมากกว่า สอง ล้านคนเสียชีวิตจากทั้งสองฝ่ายของสงคราม ถ้าท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องจ่าอาร์ตด้วยนะครับ